เชิญเลยครับพร้อมครับอาชมพูมาแล้วนะครับพร้อมกันทุกสีเลยลูกเร็วๆพร้อมกันทุกสีเลยครับ เวลาจำกัดครับพร้อมกันทุกสีสีเหลืองมาสีเขียวมาครับยืนด้านหน้าเลยลูกตาม blocking เลยมาเลยครับเร็ว พร้อมกันทุกสีนะครับไม่ต้องมาทีละสีนะครับ อ้าวขอเสียงปรบมือให้ผู้นำเชียร์และกองเชียร์สีชมพู
พิงค์แห่งสยามนะคะ
สีแห่งสยามสีเขียวครับพร้อม ฝ่ายกีฬานะครับคณะกรรมการเตรียมพร้อมนักกีฬาเรียบร้อยในรายการแรกแล้วนะครับเตรียมพร้อมในการแข่งขันนะครับกองเชียร์กองเชียร์ที่เป็นนักกีฬาป หนึ่ง สอง สามนะครับคุณครูช่วยดูแลด้วยไม่ให้เข้ามาในบริเวณ